สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะคะสำหรับคุกกี้เซนต์ลิลลี่นะในร่าง Awake นะคุณผู้ชม แต่ร่าง Awake ของมันดูแปลกๆยังไงไม่รู้เนี่ยดูจากรูปนี่นึกว่ามันหัวโตมากเลยคุณผู้ชมสเกลมันแปลก เอาเป็นว่า เป็นคุกกี้ตัวสุดท้ายที่หลายคนรอคอยที่จะเห็นร่าง Awake ของ คุกกี้เซนต์ลิลลี่นะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นการ Awake ที่อลังการมากนึกว่า ไอตัว โฮลี่เบอรี่มันยิ่งใหญ่แล้วนะอีตัวนี้มันเล่นใหญ่กว่าคุณผู้ชมมีปีกเอยมีอะไรเอยอย่างนี้ มาค่ะอยู่กับหน้ากาชาของ คุกกี้เซนต์ลิลลี่แสงแห่งรุ่งอรุณนะคุณผู้ชม จะมาสุ่มกันเรามีทั้งหมด 1,720 นะคะ 1,720 ใช่ไหมใช่เราสุ่มได้ ทั้งหมด172ครั้งนะคุณผู้ชมมา เปิดมาได้ดีมากนะคะมาตัวเดียว แล้วก็ตาแดง ตามธรรมเนียม นะ มาอีกตัวหนึ่ง โอ้โหไม่มองเลย รอบที่3นะ มีสตรอเบอรี่มานะลุ้นเอา วีรอบนี้ ดวงเริ่มมาละ มาหนึ่งตัวนะคะ มา เราต้อนรับความเกลือใน ตู้ที่แล้วมาแล้ว ก็ยังคงเป็นอีพิก อะไรอะ เฮ้ยตัวอะไรอะ กาลานามักเหรอตัวใหม่ ใช่ไหม ใช่นะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ถือว่าเก่งนะแต่ว่า เป็นอีพิกมันสู้ Legendary ไม่ไหวนะคะ มาสุ่มกันต่อค่ะรอบนี้การันตีแต่ว่าไม่ใช่เพียวรานิลาออกมาหน้าตู้แล้วนะ ดูซิมันจะมาเป็น Awake หรือว่ามันจะมาเป็น Beast อ้อรอบนี้2ตัว มาลุ้นกันว่าจะเป็น ตัวอะไรบ้าง มาอีพิกนะ โอ้ตัวอะไรอีกเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยอ๋อดอกท้อ ข้ามไป อีกตัวหนึ่งนะจะเป็น Awake หรือเปล่า โอ้โหทำไมมันให้ลุ้นนานจัง มาเป็นอีพิกอีกแล้ว อ๋อคาเวีย มา นะคะ รอบนี้จะออกไหม ไม่ออกนะ เรามาถึงครึ่งทางกันแล้วนะคุณผู้ชม เราจะมาลุ้นกันว่ามันจะออกมาสักตัวหนึ่งไหม แต่เศษมันก็ยังไม่ออกเลย คือเป็นแพทที่ ตั้งชื่อได้ตรงกับสถานการณ์ตอนนี้มาก ก็คือเกลือ มากๆ เกลือขัดเค็มจัดๆเลย มาหนึ่งตัวนะ โอ้โห ปกติตัว epic อะไรอย่างเงี้ยมันจะมาตัวแรกๆนะ อันนี้มันจะมาตอนท้าย ให้ลุ้น ลางไม่ค่อยดีเลยสำหรับ patch นี้ ทั้งเกลือเงียบทั้ง Awake Lily เนี่ย epic อีกแล้ว โอ้โห มาเป็นเรือเลย อีมันจูใช่ไหม ใช่ไหม ไม่เคยเห็นกาชามัน โอ้โห มาขนาดนี้ใช่เลย มันจู นั่น โอ้ รอบนี้มาการันตี สองตัวมาสิ มาตัวแรกด้วยจะเป็น Awake ไหม มา epic โอ้ ตัวอะไร โอ้ย ไอ้ มัทฉะ มา Awake ไหม epic โอ้โห หอยเม่น มาครบทุกตัว รวมญาติ epic รอบนี้ จะมากี่ตัว นี่สุ่มจนจะได้การันตีแล้วยังไม่ได้สักเศษเลยอ่ะ เนี่ยมาตัวเดียวเงี้ย อะโวคาโดนะคะ เอ้ย ยังไม่ใช่ แครอท ดูสิ มา รอบนี้ จะเป็นตัวอะไร epic โอ้ย อันนี้อะไรอีกอะ ไอ้แก๊งเปรี้ยวๆแน่นอน ส้มเหรอ เดาผิด เกรปฟรุต คือ อันนี้ไม่เข้าใจว่า dev มัน ลืมใส่ rate อะไรหรือเปล่า ทำไมแบบตั้งแต่ไซเลนซอร์แล้วจนถึงอีเซลิลี่เนี่ยไม่ได้สักเศษเลย มันน่าจะมีปัญหานะ หรือคนอื่นมีปัญหายังไงคอมเมนต์มาได้นะคุณผู้ชม เนี่ยต้องบ่นมันจะมา อันนี้ก็ยังไม่มา เดี๋ยวบ่นขนาดนี้ ตัวอะไรอีกเนี่ย อ๋อ ไอ้วุ้น โอ้โห ถ้าจะขนาดนี้ เศษก็ไม่มาเลยคุณผู้ชม มาตัวเดียว ดูสิ โอ้โห ไม่ให้ลุ้นเลย มา โอเค คุณผู้ชมก็คือ 15 รอบที่เราสุ่มไปไม่ได้เลยสักตัว และเศษก็ไม่มาด้วยนะคะ เอาการันตีปลอบใจไป
รู้แล้วว่าข้าต้องทำอะไร
มา
แด่เสรีภาพ
24 เศษ เดี๋ยวแถมอีกสัก3รอบนะคุณผู้ชม เผื่อมันจะมาสักตัวหนึ่ง โอ้โห ไม่มีเลย รอบที่2 มารอบนี้มีตัว จะมาหลังการันตีเหรอ อุ้ย เผลอกดข้าม ได้เป็นไอ้นี่แทนนะคุณผู้ชม ดอกอะไรนะ คาเมเลีย เอ้ย ไม่ใช่คาเมเลีย หอมหมื่นลี้ เกือบลืมชื่อ ตัวรอบสุดท้ายนะ โอ้ย ไม่ให้ลุ้นเลย เฮ้ย แต่ได้เศษนะ 3 เศษ ก็คือให้เศษมาปลอบใจเราอีก3เศษ อีก2เศษก็ไปทำอีเวนต์สุ่มเอานะ คุณผู้ชม เราจะมาเจาะ skill ของเจ้าเซลิลลี่กันนะคะ แต่ดูจาก skill คร่าวๆแล้ว น่าจะเข้าใจยากอยู่เหมือนกัน เพราะ skill มันปรับมาเยอะหลังจากตอนก่อน Awake ก็ว่าเยอะแล้ว Awake ยิ่งเยอะกว่านะคุณผู้ชม skill ของเจ้าเซลิลลี่นะคะ ชื่อเสรีภาพที่ผลิบานเหนือลิลลี่ แค่ชื่อก็ชนะขาดแล้วนะคะ จะสร้างดอกตูมที่อันนี้ไม่เกี่ยว สร้างความเสียหายแก่ศัตรูโดยรอบและสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามจำนวน buff ในทุกความเสียหาย ศัตรูที่โดน skill จะติดเถาวัลย์ก็คือโดนล็อกขานะคะ ที่ทำให้อยู่ในสถานะไม่สามารถใช้ skill ไม่ได้ด้วยนะ เคลื่อนไหวก็ไม่ได้ด้วยเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ skill นี้จะคล้ายๆกับเจ้า Eternal Sugar นะคะ ที่มันจะล็อกขาแล้วก็ใช้ skill ไม่ได้นะคุณผู้ชม แล้วก็เสรีภาพที่ผลิบานเหนือลิลลี่จะเอาชนะความทุกข์ยากสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูโดยรอบ อีกทั้งมอบ debuff เมล็ดพันธุ์ และเพิ่มความเสียหายธาตุพืชซึ่งเมล็ดพันธุ์ที่เบ่งบานหลังจากที่เวลากำหนดเนี่ยจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูโดยรอบและเป้าหมายรวมไปถึงมอบเถาวัลย์ให้กับเป้าหมายโดยทุกครั้งที่เป้าหมายเมล็ดพันธุ์ทำการฟื้นฟูในเวลาเบ่งบานของเมล็ดพันธุ์ก็จะลดลงนะ งง <laughs> นะคะ จะมีการสร้าง debuff การรักษาแห่งลิลลี่อันโชติช่วงทุกครั้งที่เกิด debuff กับตัวเองและทุกครั้งที่เกิดกับคุกกี้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมด อีกทั้งยังจะสร้าง debuff ดังกล่าวเพิ่มเมื่อคุกกี้เซลิลี่ใช้ skill นอกจากนี้การรักษาแห่งลิลลี่อันโชติช่วงก็จะทำงานเมื่อซ้อนทับถึงปริมาณที่กำหนดซึ่งจะ ช่วยลบล้าง debuff ของคุกกี้เพื่อนร่วมทีมฟื้นฟูพลังชีวิตและมอบกลีบดอกแห่งเสรีภาพแก่คุกกี้ร่วมบางส่วน ก็คือโดน debuff แล้วจะ heal ได้นั่นเองคุณผู้ชมก็ skill คล้ายๆเดิมนะคะโดน debuff ก็ debuff ครบ stack มันจะ heal ให้นะคะ เมื่อเริ่มต่อสู้จะมีการมอบกลีบดอกแห่งเสรีภาพให้คุกกี้ร่วมทีมบางส่วน คุกกี้เซลิลี่จะไม่ได้รับผลกระทบจากสถานะการใบ้และตรึงเป้าหมายโอ้อันนี้ดี เมื่อเริ่มสถานะ ซึ่งในกรณีที่ติดสถานะไม่สามารถต่อสู้ได้หนึ่งครั้งระหว่างการต่อสู้จะเข้าสู่สถานะไม่สามารถต่อสู้ได้ แต่เมื่อหวนถึงวันวานจะคอยปกป้องคุกกี้เซลิลี่ไว้เป็นระยะเวลาอันนี้ ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ นะคะ สรุปก็คือ มันก็ skill คล้ายๆเดิมคุณผู้ชมทำ damage โดยรอบระเบิด เหมือนจะระเบิด2ครั้งใช่ไหม เพราะว่ามันจะเป็นแบบ ก่อนบานแล้วก็ตอนบานนะคะ สิ่งที่มีเพิ่มมาก็คือมันจะมีการ ล็อกขาทำให้เอ๊ะอันนี้มันก็เหมือนเดิมนี่หว่าไอ้ล็อกขาแล้วก็ใช้ skill ไม่ได้นะคุณผู้ชม แล้วก็จะมี การมอบ debuff อันนี้น่าจะเพิ่มมาเมล็ดพันธุ์นะคุณผู้ชม ซึ่งมันจะเพิ่มความเสียหายธาตุพืชด้วย อันนี้ก็ ธาตุพืชก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ใน arena นะ ซึ่งเมล็ดพันธุ์เนี่ยจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูและมอบเถาวัลย์เหมือนว่าไอตัวเมล็ดพันธุ์ถ้าเกิดมันครบ stack มันจะสร้างเถาวัลย์ล็อกไปอีกชั้นหนึ่งนะ ถ้าเข้าใจไม่ผิด ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ดอกตูมแห่งความทุกข์ยากจะเพิ่มความเสียหายดอกตูมเสียหาย4ครั้ง นาน2วินาทีความเสียหาย1ครั้ง มีเพิกเฉยลดความเสียหาย 40% ด้วย มีความเสียหายเพิ่มเติมอีกนะคะ เสียหายเพิ่มเติม 70% ของธาตุพืชนะคะ แล้วก็ไม่เกิน 700% มีเพิกเฉยอีกแล้ว 40% อ๋อ อันนี้สำหรับธาตุพืชนะ เพิ่มความเสียหายธาตุพืชเพิ่ม 8% อันนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เพราะเราไม่ค่อยได้เล่นธาตุพืชเท่าไหร่ เถาวัลย์อันนี้น่าสนใจ ทำให้ใช้ skill ไม่ได้และตรึงเป้าหมาย3วินาทีโอ้3วินาทีเลยนะ นานมาก เมื่อเถาวัลย์สิ้นสุดลงจะมีภูมิคุ้มกัน ซึ่งลดความเร็วการเคลื่อนที่ 80% นาน 10 วิโอ้เพิ่มความเสียหายด้วยอันนี้เพิ่มมา 30% ซ้อนทับ1ครั้ง ความเสียหายเมื่อเถาวัลย์สิ้นสุดลง และเมื่อมีภูมิคุ้มกัน ก็ตามเปอร์เซ็นต์ที่เราอัพนะคะ เพิกเฉยต่อการลดความเสียหาย 40% เน้นเพิกเฉย มาเสรีภาพที่ผลิบานเหนือลิลลี่ อันนี้ก็คือ skill หลัก skill หลักก็คือจะ สร้างความเสียหาย 10 ครั้ง สั้นๆแล้วกัน ระเบิดนั่นแหละ 10 ครั้ง ความเสียหาย แบบ เขาเรียกว่าอะไรต่อเนื่อง 10 ครั้ง แล้วก็ระเบิดในเฮือกสุดท้ายใน1ครั้งด้วย 61.4% ของพลังโจมตี เสียหาย 27% ตามสัดส่วนพลังชีวิต และก็มีเพิกเฉยต่อความลดความเสียหายอีกนะคะ เมล็ดพันธุ์ เบ่งบานหลังจาก 10 วินาทีจะมอบเถาวัลย์เพื่อเบ่งบาน ลดเวลาในการเบ่งบานเมื่อเป้าหมายได้รับเมล็ดพันธุ์ก็จะทำการฟื้นฟู 1 วินาที แล้วก็จะมีความเสียหายจากการเบ่งบาน 685.8% มันอาจจะยาวนิดนึงนะคุณผู้ชม <laughs> เพื่อจะความลดความเสียหาย 40% เสียหาย 27.5% ตามสัดส่วนพลังชีวิต ความเสียหายโดยรอบ 652.5% ของพลังโจมตี โอ้โห มันจะเยอะอะไรขนาดนี้ การรักษาแห่งลิลลี่ก็คือ มอบให้ 1 อันเมื่อตัวเองและคุกกี้ทั้งหมดติด debuff ซ้อนกัน 5 อัน โอ้อันนี้ตอนแรกมันเหมือนจะซ้อน 25 อันใช่ไหม อันนี้มันเหลือแค่ 5 ละ แล้วก็มอบให้ 7 อันเมื่อใช้ skill การรักษาแห่งลิลลี่ ที่จะลบล้าง debuff ของคุกกี้ทั้งหมดเมื่อซ้อนทับ 15 อันฟื้นฟูพลังชีวิต โอ้ อันนี้เหมือนมันจะ heal ซ้อนกันได้ด้วยนะคุณผู้ชม แล้วก็ลบ debuff ได้ มีกลีบดอกแห่งเสรีภาพนะคะ ซึ่งจะมอบ 1 อันให้กับคุกกี้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมด 2 ตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะคะ ซึ่งไอ้เจ้ากลีบดอกแห่งเสรีภาพเนี่ย จะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เอ้ย ที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้จะลบล้างสถานะที่ทุก debuff ที่มันเกี่ยวกับการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นล็อกเป็นขังเป็นใบอะไรก็ตามคุณผู้ชม มันจะลบออกนะ แล้วก็จะมอบโล่พลังชีวิต เมื่อภูมิคุ้มกันสิ้นสุดลงก็จะ มอบพลังป้องกันที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้1ครั้ง มีโล่ให้นะคะ สรุปสั้นๆ มีโล่ heal ได้เมื่อ debuff ครบ stack แล้วก็จะล้าง debuff ด้วยนะคะ ที่สำคัญคือทำ damage ได้ต่อเนื่องนะคะ เหมาะมาก เป็นสายระเบิดที่สามารถ heal ได้ไม่นิดหน่อยได้เยอะเลยนะคะ โหมดลงด่านนะคุณผู้ชมเราจะเอาเจ้าเซริลี่เนี่ยโซโล่เดี่ยวไปเลยนะคะ เพราะไหวแน่นอนดูจากทรงแล้ว ส่วนท็อปปิ้งเราจะใช้เป็น cool time นะคะ เน้น cool time ไว้ก่อน โอ้โห แค่ skill ตาย ตาย โอ้ย ตาย บานขนาดนี้ จาก skill เดิมที่มันแสบตาแล้วนะคุณผู้ชม ใครที่เครื่อง FPS ไม่ไหวก็เตรียมตัวนะคะ ดู ถ้ามันจะสร้างขนาดนี้ แล้วไอตัวที่มันอยู่ด้านหลัง ไอตัวเมล็ดพันธุ์อ่ะ โอ้โห ถ้ามันจะทำขนาดนี้ นี่ว่า skill ไอ Eternal มันอลังการแล้วนะ <laughs> ลิลลี่ก็คือสมกับ ลิลลี่จริงๆนะคะ นี่ขนาดมันยังไม่ระเบิดในรอบสุดท้ายนะเนี่ย มอนไปละ อาจจะด้วยโหมดง่ายด้วยแหละ มันก็เลยจัดการง่ายหน่อยนะคะ แต่ให้ดูคร่าวๆนะคะว่า skill มันใช้งานยังไงนะคุณผู้ชม มาถึงบอสสู้กับตัวเอง เอ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไวมากคุณผู้ชม เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
อย่าอภัยให้เลย
เฮ้อ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ยังไม่ทันได้ดูเลย ในส่วนของความเสียหายทั้งหมดทำไปได้ 1.5 ล้านนะคะ
จะเหนือกว่าความจริงของ
เรามาอยู่กันในโหมด Arena หรือว่าโหมด PVP นะคะคุณผู้ชม แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยขอย้อนไปอย่างคลิปที่แล้วก่อนก็คือ เราได้ใช้ทีม Arena เป็นเจ้า Silent Saw นะคะ Hollyberry Eternal Sugar Doel แล้วก็ Shadow Milk นะคะ แต่วันนี้อาจจะต้องมีตัวหนึ่งที่จะต้องปลิวไปก่อนนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเราเลือก Shadow Milk ไป <laughs> นะคะ เป็น
ความเข้าใจกับการให้อภัยมันไม่เหมือนกัน
เจ้าเซลิลี่แทน นะคะ แต่จริงๆอ่ะเซลิลี่สามารถแทน Eternal Sugar ก็ได้นะคะ อยู่ที่ว่าเราถนัดเล่นตัวไหนมากกว่าระหว่างเจ้า Shadow Milk หรือว่า Eternal Sugar นะคะ สมบัติยังเหมือนเดิมค่ะ ท็อปปิ้งก็ยังเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม cool time นะคะเพิกเฉยต่อลดความเสียหายนะคะของเจ้า Silent Saw นะคะ Hollyberry ก็ยังเป็นลดความเสียหาย Biscuit cool time นะคะ Eternal Sugar โจมตี Biscuit เพิกเฉยต่อลดความเสียหายนะคะ แล้วก็โดเอลพลังชีวิต Biscuit พลังชีวิตนะคะ ส่วนเจ้าเซลิลี่เนี่ยคุณผู้ชมเราจะเล่นเน้นเป็น cool time นะคะ เพราะว่าเวลาเซลิลี่มันออก skill เนี่ยมันสามารถล็อกได้นะคะทำ debuff ได้ buff เพื่อนได้นะคะ ดังนั้นเราต้องเน้นให้มันออกบ่อยๆนะคะ ก็จะใช้เป็น Biscuit cool time แล้วก็ Topping Tart cool time นะคะ ให้มันออก 2 วิไปเลยนะคุณผู้ชม สมบัติยังเหมือนเดิมนะคะ มาเราจะมาลองกัน เราจะมาลองดูกันนะคะว่าทีมนี้จะไปรอดหรือเปล่า มาค่ะ รอบนี้เป็นทีมเกือบจะหญิงล้วนนะคะ ถ้าไม่นับเจ้า Silent Saw โดเอลนี่ผู้ชายนะอุ้ยแต่ว่าทำไมอีกทีมมันตีแรงจังเลยอ่ะ โอ้โห เราไม่รอดนะเนี่ย แต่เราก็ตอบโต้แรงอยู่นะ นี่เจ้าเซลิลี่ อุ๊ตาย อุ้ยอีกทีมมันแรงอ่ะคุณผู้ชมเรายังไม่ทันทำอะไรเลย อีกทีมมันแรงมากเลยอ่ะ นี่ขนาดเราใช้โดเอลนะเนี่ยวิเราเหลือกัน3ตัวนะคะโฮลิเบอรี่เซนลิลลี่อ่ะไซเลนซอแล้วก็อีเทอร์นอลลุ้นกัน โอเค เกือบตายนะคะ มา โอ้โห กระอักกระอ่วนมากขนาดรอบแรก มาดู status กันค่ะ Status แน่นอนว่า Eternal Sugar นะคะทำ damage ได้เยอะที่สุดนะคะ รองลงมาจะเป็นเซนต์ลิลลี่ แล้วก็เจ้า Silent Saw นะคะ ก็ยังทำ damage ได้เนาะขนาดเป็นแท้งนะคะ มาเจออีกทีมนะคะคุณผู้ชมทีมนี้เรียกได้ว่าเป็นทีมยอดฮิตมากๆนะคะ ซึ่งอีกฝั่งจะใช้เป็นเจ้า Silent Saw นะคะ Holly Berry แล้วก็ Shadow Milk รวมไปถึง Saint Lily แล้วก็เจ้าMarshmallow นะคะ กระต่ายอะไรสักอย่างเนี่ยคุณผู้ชม สมบัติเหมือนเราเลยนะคะ มาเปิดสนาม ดูซิฝั่งนั้นเจ้าHolly Berry ออกก่อนของเราจะเป็นเจ้า Silent Saw นะคะ นี่นะคะอู้เซลิลี่เซลิลี่ฮิวแรงมาก แต่ว่าโดเอลเราไปเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม <laughs> โดเอลไม่รอดนะ รู้สึกว่าโดเอลน่าจะอยู่ไม่รอดใน arena นี้แล้วนะคุณผู้ชม ตอนนี้เซลิลี่ยังยืนอยู่นะคะ ถ้าเซลิลี่ไปก็คือเราแย่นะคะ มา ตอนนี้เราได้เปรียบนะคะ อีกฝั่งเหลือ Silent Saw นะคะ นี่ มา ดูซิชนะนะคะ เกือบตายอยู่นะ เกือบตายอยู่ รอบนี้ MVP ของเราเป็นเจ้า Eternal นะคะ มาดู status รอบนี้เซอร์ไพรส์นิดนึงก็คือเจ้า Silent Saw damage แรงมากนะคะนำเจ้าEternal Sugar แล้วก็ Saint Lily นะคะ เรียกได้ว่าไอ้3ตัวนี้แหละมันผลัดๆกัน MVP นะคุณผู้ชม แต่ว่าถือว่าคะแนนโดยรวมเนี่ย การรับตีน การฟื้นฟูแล้วก็การทำ damage ของเจ้า Eternal Sugar ดีที่สุดนะคะ ภาพรวมของเจ้า Saint Lily Awake นะคะ ปิดซีรีส์ของ Beast ทั้งหมดนะคะ ในตัวนี้ ถือได้ว่าเซนต์ลิลลี่นี่กลับมาอย่างยิ่งใหญ่มากๆนะคะ จากเดิมที่มันโหดอยู่แล้ว Awake มาโหดกว่าเดิมนะคะ ลง arena ได้ดีมากๆ แล้วก็ลงด่านก็ดีเช่นกัน ถือได้ว่ารอบนี้เซนต์ลิลลี่แล้วก็ Silent Saw เล่นคู่กันได้เลยนะคะ